เอาลงวังนึงนี่ผมเป็นที่นะ
เหลือไหมเหลือไหมขอไปลองสักสองปั้นด้วย ถ้าจะนงอยู่จะนงเอาจากนี้
เอาไปวิจัยวิเคราะห์วิจัย
เดี๋ยวจะเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
โอ้ลงเยอะจากเพื่อนนะลงเวยอะ
เออ แน่นอนไหมดึงแรงไหม
มาแต่มานอน
ถ้าตัวละครึ่ง
ก็หมานอนน่ะ
เอ้ยถ้าตัวละครึ่งโลอยู่ขนาดไหนครับตัวซ้ำนี้ดึงขนาดนี้แล้ว
ปลามันปลามันดึงเหง
เฮ้ยแล้วล่ะคุณรอเหล็กพูดเลยว่าไปไปเอาเบ็ดหลังรอแล้วโดดโอ้กูสวดตอนแรกนะ
ไว้อยู่กับเป็นบางที่แข่งกันจะมาถึงว่า
พี่เหรอพี่เหรอ เอาไปแต่นั้นนะลงรถมาตอนยังไม่ได้เก็บ
จะไปก็เก็บเบ็ด
เออ
ซื้อเยี่ยก่อน
ร้อนมากวนไหมเหรอ
ไปล้มนะก็เห็นมาโดนต้องผมปักน้อย
คนเมืองการเนี่ยคนเมืองการเนี่ย
เออ
เอ้ยคนโคราชมานั่งเขาอ้าวจำได้อยู่
พอผมมาตกปลาก้อนก็อยากเอาเดียวมันเหยียบทีให้เหยียบอย่างเงี้ยตัดกินไปแล้วก็เฮ็ดอย่างเนี้ยแต่มันกีฬามันไม่ได้ใส่เนี่ย
โอ้ยอย่าตาม
กีฬาตัด เนี่ยเฮ็ดแล้วเนี่ยมาเฮ็ดเนี่ยคือนี้แล้วมันทำเองน้ำมันอยู่มาเลยแปลงแปลงความสุขได้เอ้ยไปซื้อที่ไหนกันจุกไหมเขาให้เขาได้โลเดียวสองโล
ว่าค่อยมึงเอาอย่างเดียวค่อยไปควักเอาแล้วนะ
โลตั้ง อีทีเอาหมด เดี๋ยวจะกินเข้าไปเอาเกี่ยวเข้าเสร็จแล้วก็เอาไปสีดดิ
โอ้ยมีตังไปตลาดถือได้กินรถทำไมนะ
เชื่อบ่ได้
ว่าเข้าปีนี้มันไม่ค่อยแข็งหรอกน้ำมันไหลมันอ่อนอยู่
ข้าวอีแม่น่ะ อีแม่เข้าลงสี ข้าวเหนียวข้าวไม้เนาะลองไปซื้อเถอะน่ะข้างทางอ่ะรับรองอ่อนปันหยัง
เข้าเก่าเขายังขายบ่เบิดเขาอีสั่งเข้าใหม่มาเฮ็ดจัง
มันมาแล้วเขาขึ้นข้างบน
เข้าในตลาดนั่นน่ะ
หืม
นอกจากบ้าน
โดนแล้วหลายเดือนแล้ว
นอกจากบ้านเขาเอง
เข้ามาแต่งเหนือมันนี่แก้ก้อนเขาเอาเข้าเหนือมาลงมาก้อน
นี่วะ
บ้านเขาก็เกี่ยวมันเบิด
เอาแล้วแล้วเวลาเข้าเกาที่เขาค้างสต็อกอยู่นั่นดิเนาะ
อ๋อมันก็เอามาผสมเข้าไม้ให้เนาะ
น่
เออ
ขาย
านสรุปก็บ่ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
ตรงนี้มัน
แกรับเฉพาะที่ว่าขายหมด อย่างสมมุติชุดนี้ออกมาสามสิบกระสอบบ่
อืม
พอขายเบิดแกก็สั่งมาอีกทีเนี้ย